ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งซ่อมขององค์การบริหารส่วนตำบลธนู จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นไปด้วยความเรียบร้อย และรอประกาศผลอย่างเป็นทางการค่ะ ประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลธนู อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งซ่อมอย่างพร้อมเพรียง ภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ซึ่งการเลือกตั้งเป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ หลังจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้มีมติให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล และนายกองค์การบริหารส่วนตำบลใหม่อีกครั้ง ในวันอาทิตย์ที่ 9 มกราคมที่ผ่านมา เนื่องจากการเลือกตั้งเมื่อครั้งวันที่ 28 พฤศจิกายน 2564 นั้น มีเหตุตามมาตรา 105 วรรค 1 พระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น 2562 กรณีที่ผลการนับคะแนนเลือกตั้ง มีจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งไม่ตรงกับจำนวนบัตรเลือกตั้งที่ใช้ออกเสียงลงคะแนนค่ะ ซึ่งจังหวัดพระนครศรีอยุธยามีการออกเสียงลงคะแนนเลือกตั้งใหม่ทั้งสิ้น 5 แห่ง ประกอบด้วยอบต.สวนพริก อำเภอพระนครศรีอยุธยา เลือกตั้งสอบต.ใหม่ ในเขตเลือกตั้งที่ 1 หน่วยที่ 1 อบต.ลาดน้ำเค็ม อำเภอผักไห่ เลือกตั้งสอบต.ใหม่ในเขตเลือกตั้งที่ 8 หน่วยเลือกตั้งที่ 1 อบต.ดอนลานค่ะ อำเภอผักไห่นะคะ เลือกตั้งนายกอบต.ใหม่ เลือกตั้งสอบต.ใหม่ในเขตเลือกตั้งที่ 10 หน่วยที่ 1 อบต.ธนู อำเภออุทัยค่ะ เลือกตั้งสมาชิกใหม่นะคะ ในเขตเลือกตั้งที่ 7 หน่วยที่ 1 และอบต.วังน้อย อำเภอวังน้อย เลือกตั้งสมาชิกใหม่ในเขตเลือกตั้งที่ 6 หน่วยที่ 1 ค่ะสำหรับผลการเลือกตั้งนะคะ ขณะนี้อยู่ระหว่างการรอประกาศรับรองผลจากกกต.อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งค่ะ